เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมจู่ๆกัมพูชาได้ F-16 รุ่นเดียวกับเราจากอเมริกา แล้วทรัมป์ยังเอาแร่หายากมูลค่ามหาศาลจากไทยไปอีก นี่มันสับขาหลอกหรือโดนต้มกันแน่เนี่ย อ่า คุณผู้ฟังครับ เรื่องนี้มันซับซ้อนกว่าที่เห็นเยอะเลยนะ เรื่องมันเริ่มที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม ตอนที่ทรัมป์บินมาเป็นนายหน้า จัดการประชุมสุดยอดอาเซียน และทำตัวเป็นคนกลาง ไกล่เกลี่ยข้อตกลงสันติภาพระหว่างไทยกับกัมพูชา ตอนนั้นทุกคนก็จับตาดูว่าเอ๊ะ จะมาจริงเหรอ จะทำได้จริงเหรอ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นตามมา โอ้โห มันเหนือความคาดหมายไปไกลมากครับคุณผู้ฟัง หลังจากภาพการจับมือ การลงนามข้อตกลงสันติภาพจบลง ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ทำเนียบขาวก็ออกแถลงการณ์ที่ทำให้ทั้งภูมิภาคต้องหันมามองตาปริบๆ สหรัฐอเมริกาประกาศยกเลิกการคว่ำบาตรอาวุธต่อกัมพูชาที่บังคับใช้มานาน ฮะ ใช่ครับคุณผู้ฟัง ฟังไม่ผิด และของขวัญชิ้นแรกที่กัมพูชาจะได้คืออะไร รู้ไหมครับ คือเครื่องบินขับไล่ F-16 มือสอง สภาพดี ซึ่งเป็นรุ่นที่ใกล้เคียงกับที่เรามีประจำการอยู่ตอนนี้เลย นี่มันหมายความว่าอะไร หมายความว่าอีกไม่นาน กองทัพอากาศกัมพูชาจะมีขีดความสามารถที่ขึ้นมาทัดเทียมกับกองทัพอากาศไทยของเราแล้วเหรอ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้อำนาจทางอากาศคือความได้เปรียบที่ชัดเจนที่สุดของเรามาโดยตลอด และนี่ไม่ใช่การขายเครื่องบินเฉยๆนะครับ มันมาเป็นแพ็กเกจใหญ่เลย สหรัฐจะฟื้นฟูการซ้อมรบร่วมที่ชื่อว่า Anchor Sentinel ที่เคยหยุดไปตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด จะเพิ่มโควต้าให้นายทหารกัมพูชา เข้าไปเรียนในสถาบันทหารชั้นนำของอเมริกา อย่างโรงเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์และยังจะขยายความร่วมมือในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติ โดยเฉพาะพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ศูนย์สแกมเมอร์ออนไลน์ที่ตั้งฐานอยู่ในกัมพูชา ซึ่งไอ้พวกนี้เนี่ยมันสร้างความเสียหายให้คนอเมริกันไปมากกว่าปีละหมื่นล้านดอลลาร์ โอเค กัมพูชาได้รางวัลชิ้นใหญ่ไป แล้วไทยล่ะ ทรัมป์มาเมืองไทย เขาได้อะไรกลับไป คุณผู้ฟังครับ ทรัมป์ไม่ได้กลับไปมือเปล่า แต่เขากลับไปพร้อมกับข้อตกลงแร่หายาก หรือที่เรียกว่า Rare Earth Minerals มูลค่ามหาศาลจากประเทศไทย แร่หายากนี่มันคืออะไร มันคือวัตถุดิบที่สำคัญโคตรโคตรสำหรับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงทุกอย่างบนโลกใบนี้ รถยนต์ไฟฟ้า อี วี ที่เราขับขับกันเนี่ยต้องใช้ เซมิคอนดักเตอร์ในคอมพิวเตอร์ ในมือถือก็ต้องใช้ แม่เหล็กกำลังสูงในอุตสาหกรรม กังหันลม โซลาร์เซลล์ ไปจนถึงยุทโธปกรณ์ทางทหารล้ำๆ ทั้งหมดนี้ไม่มีแร่หายาก คือจบสร้างไม่ได้ แล้วคุณผู้ฟังรู้ไหมครับ ว่าไทยเราเนี่ยเป็นผู้ผลิตแร่หายากรายใหญ่เป็นอันดับที่ หก ของโลก และที่น่าตกใจกว่านั้นคือ ปีที่แล้วการผลิตของเราเพิ่มขึ้นถึง สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์นี่มันคือขุมทรัพย์ใต้ดินชัดๆ เป็นทรัพย์สินที่มีค่ามหาศาล แต่ทำไมเราถึงรู้สึกเหมือนไม่เคยรู้เลยว่ามันสำคัญขนาดนี้ คำถามมันเลยผุดขึ้นมาเต็มหัวไปหมด ทำไมทรัมป์ต้องเล่นเกมแบบนี้ ทำไมต้องยกกัมพูชาขึ้นมา ในขณะเดียวกันก็มาเอาทรัพยากรที่สำคัญที่สุดของเราไป นี่มันคือเกมการเมืองแบบไหนกันแน่ คำตอบของเรื่องทั้งหมดนี้มันอยู่ในคำสั้นๆ คำเดียวครับคุณผู้ฟัง คำว่าจีน ใช่ครับ ทุกอย่างที่ทรัมป์ทำในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครั้งนี้ ไม่ว่าจะดีลกับไทย กับกัมพูชา กับมาเลเซีย ทั้งหมดมีเป้าหมาย เดียว เหรียว คือ หลอมจีน คุณผู้ฟังต้องเข้าใจภาพใหญ่ก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยจีนแทบจะผูกขาดตลาดแร่หายากของโลกเอาไว้ทั้งหมด ถ้าแยกเป็นส่วนๆนะ จีนครองส่วนแบ่งการขุดแร่หายาก หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของโลก ครองส่วนแบ่งการกลั่นและแปรรูปสูงถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์และที่พีคที่สุดคือ จีนครองส่วนแบ่งการผลิตแม่เหล็กจากแร่หายากถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของโลก มันเหมือนกับเล่นเกม แล้วจีนเป็นคนเดียวที่มี cheat code เป็นคนเดียวที่ถือไอเทมเทพไว้ในมือ ไม่ว่าคุณจะสร้างรถยนต์ไฟฟ้า สร้างเครื่องบินรบ สร้างโทรศัพท์มือถือ สุดท้ายคุณก็ต้องวิ่งไปซื้อวัตถุดิบจากจีนอยู่ดี อเมริกาและโลกตะวันตกรู้ดีว่าถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป พวกเขาจะแพ้สงครามเทคโนโลยีให้กับจีนอย่างถาวร และนี่แหละครับ คือจุดที่ไทยเราเองก้าวเข้ามาอยู่ในสมการนี้ เรามีแร่หายากเยอะ เราอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ และเราก็ยังเป็นพันธมิตรเก่าแก่ของสหรัฐ ทรัมป์มองเห็นโอกาสตรงนี้ ถ้าเขาสามารถดึงไทยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่อุปทานใหม่ได้ เขาก็จะสามารถลดการพึ่งพาจีนลงอย่างมหาศาล แต่ที่มันน่าทึ่งคือ ทรัมป์ไม่ได้ดีลแค่กับไทยประเทศเดียวนะครับ ภายในเวลาแค่ สิบ วัน เขาเดินสายปิดดีลแร่หายากกับ ห้า ประเทศรวด มีทั้งออสเตรเลีย มาเลเซีย กัมพูชา ไทย และญี่ปุ่น มูลค่ารวมๆกันนี่หลายแสนล้านดอลลาร์ สื่อใหญ่อย่าง Fox News ของอเมริกาถึงกับพาดหัวข่าวเลยนะครับว่า ข้อตกลงที่ทรัมป์ทำกับไทยและมาเลเซียเนี่ย มันเหมือนกับการลบความได้เปรียบที่จีนมีได้ในชั่วข้ามคืน ว่ากันว่าฝั่งจีนเองก็คงคาดไม่ถึงว่าทรัมป์จะเดินเกมได้รวดเร็วและเด็ดขาดขนาดนี้ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ ผู้เชี่ยวชาญหลายคนก็ออกมาเตือนว่า การจะพัฒนาเหมืองแร่หายากแห่งใหม่ขึ้นมาเนี่ย มันต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆ ก็เกือบ สิบ ปี การจะสร้างโรงกลั่นแร่ก็ต้องใช้เวลาอีกประมาณ ห้า ปี แถมต้นทุนการผลิตนอกประเทศจีนมันสูงกว่ากันเยอะ ทั้งค่าแรง ค่าพลังงาน และกฎระเบียบด้านสิ่งแวดล้อมที่เข้มงวดกว่ามาก นอกจากเรื่องแร่หายากแล้ว ดีลนี้มันยังพ่วงมากับข้อตกลงทางค้าด้วย สหรัฐจะยังคงภาษีนำเข้าสินค้าส่วนใหญ่จากไทย และประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาคไว้ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่ก็จะเปิดช่องให้มีการลดหย่อนภาษีเป็นศูนย์สำหรับสินค้าบางประเภท ท่านรองนายกและรัฐมนตรีคลัง คุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาศก็ออกมาบอกว่าไอ้ เอ็ม โอ ยู แร่หายากที่เราเซ็นไปเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของการเจรจาการค้าที่ใหญ่กว่า มันคือการสร้าง leverage หรืออำนาจต่อรอง เพื่อให้เราสามารถไปขอเจรจาลดภาษีในส่วนอื่น ๆ ได้ อืม ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าจะจริงอย่างที่ว่าหรือเปล่า เอาล่ะ กลับมาที่คำถามที่ค้างคาใจที่สุด แล้วกัมพูชาล่ะ ทำไม ทำไมทรัมป์ต้องไปอุ้มกัมพูชาขึ้นมาด้วย ทำไมต้องปลดล็อกการคว่ำบาตรอาวุธให้ ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่นาน สหรัฐเองก็แสดงความกังวลอย่างหนักกับการแผ่อิทธิพลของจีนในกัมพูชา คำตอบมันก็อยู่ในคำถามนั่นแหละครับคุณผู้ฟัง ก็เพราะว่ากัมพูชากลายเป็นพื้นที่ที่จีนเข้าไปแทรกซึมแทบจะทุกมิติแล้วยังไงล่ะ มีข่าวลือเรื่องฐานทัพเรือของจีน มีสนามบินที่จีนสามารถเข้ามาใช้ประโยชน์ได้ มีเงินลงทุนจากจีนไหลเข้าไปเป็นพันพันล้านดอลลาร์ ทรัมป์และทีมงานของเขารู้ดีว่าถ้าปล่อยให้จีนกลืนกัมพูชาไปทั้งประเทศ อีก
อิทธิพลของสหรัฐในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็จะหายไปทันที เพราะฉะนั้นทางเดียวที่จะแก้เกมได้ ก็คือต้องดึง หรือจะเรียกว่าซื้อตัวกัมพูชากลับมาให้ได้ แล้วเงื่อนไขของการซื้อตัวครั้งนี้คืออะไร ก็คือ หนึ่ง. กัมพูชาต้องยอมสงบศึก และทำข้อตกลงสันติภาพกับไทย สอง. กัมพูชาต้องจัดการปราบปรามพวกศูนย์สแกมเมอร์ที่สร้างความเสียหายให้คนอเมริกันอย่างจริงจัง และ สาม. เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน สหรัฐก็จะปลดล็อกการคว่ำบาตรและเปิดทางให้ซื้อ F-16 ได้ ฟังเผินๆ มันก็ดูเหมือนจะดีนะครับ แต่คุณผู้ฟังลองคิดตามผมนะ ถ้าอีก ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า กัมพูชามีเครื่องบิน F-16 ที่สภาพดี มีนักบินที่ถูกส่งไปฝึกฝนถึงในอเมริกา มีการซ้อมรบร่วมกับกองทัพอเมริกันทุกปี ถึงวันนั้น ความได้เปรียบทางอากาศที่กองทัพไทยเคยมีเหนือกว่ามาตลอด มันจะยังคงอยู่ไหม แล้วถ้าวันหนึ่ง ความได้เปรียบนั้นมันหายไป อะไรจะเกิดขึ้น เราจะรักษาสมดุลอำนาจในภูมิภาคนี้ได้ยังไง นี่คือคำถามใหญ่ที่น่ากังวลมากๆครับ ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นทั้งหมดนี้ มันไม่ใช่แค่การมาทำสันติภาพธรรมดาดา แต่มันคือเกมหมากรุกกระดานใหญ่ที่ทรัมป์วางแผนมาอย่างดีแล้ว ไทยเราได้อะไรจากเกมนี้ เราอาจจะได้การลงทุน ได้เทคโนโลยี ได้การลดภาษีสินค้าบางอย่าง แต่เรากำลังจะเสียอะไรไป เราอาจจะกำลังเสียทรัพยากรแร่หายากที่ในอนาคตจะมีค่ามากกว่าทองคำ เราอาจจะกำลังเสียความได้เปรียบทางทหารต่อประเทศเพื่อนบ้าน และเราอาจจะต้องเดินบนเส้นด้ายที่บางเฉียบในการรักษาสมดุลความสัมพันธ์ระหว่างมหาอำนาจอย่างสหรัฐและจีน ซึ่งเป็นคู่ค้าที่ใหญ่ที่สุดของเรา ผู้เชี่ยวชาญด้านการค้าระหว่างประเทศอย่างคุณวีรพงษ์ประภา ก็ออกมาเตือนนะครับว่า ไทยเราต้องเล่นเกมนี้อย่างฉลาด ต้องรักษาสมดุลให้ดี อย่าเอนเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งมากเกินไป เขาชี้ให้ดูตัวอย่างของมาเลเซีย ที่ในขณะที่ลงนาม เอ็ม โอ ยู แร่หายากกับสหรัฐ อีกด้านหนึ่ง เขาก็เปิดโต๊ะเจรจากับจีนเรื่องการลงทุนในอุตสาหกรรมเดียวกันนี้ไปพร้อมๆกัน นี่คือการป้องกันความเสี่ยงที่ชาญฉลาดมาก เรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆแน่นอนครับ แล้วมันจะส่งผลกระทบต่ออนาคตของประเทศไทยไปอีกนาน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆไปให้ เพราะเรื่องราวการเมืองโลกที่ซับซ้อนแบบนี้ เราต้องเกาะติดกันอย่างใกล้ชิด สุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้คุณผู้ฟังได้ลองคิดกันดู คุณคิดว่าในเกมใหญ่ของทรัมป์ครั้งนี้ ประเทศไทยของเราได้เปรียบหรือเสียเปรียบกันแน่ ทรัมป์คือเพื่อนที่มาช่วย หรือเป็นนักธุรกิจที่มาเอาผลประโยชน์ แล้วถ้าวันหนึ่งกัมพูชามีฝูงบิน F-16 เป็นของตัวเองจริง ๆ เราควรจะรับมือกับสถานการณ์นั้นยังไง ลองคอมเมนต์คุยกันดูนะครับ